นักแสดงหนุ่มกับคอปเตอร์ ภานุวัฒน์หรือคอปเตอร์ SBFIVE ถือว่าเป็นนักแสดงที่มีผลงานมากมาย แต่เจ้าตัวกลับถ่อมตัวเองครับว่ายังอยากจะพัฒนาอีกมาก โดยเจ้าตัวก็เผยว่าปีนี้ครับผลงานเยอะแน่นเลยครับซีรีส์หรือว่าจะเป็นงานเพลงและพอถามถึงฝีมือการแสดงเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่ายังต้องพัฒนาอีก คนดูอาจจะมองว่าดี แต่เรารู้สึกว่ามีข้อผิดพลาดในตัวเองอยู่ ในใจก็อยากจะเล่นแอคชั่นอยากลองบู๊บ้าง ส่วนตัวเราก็ฟิตตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ปีนี้ครับผมเป็นปีที่ผลงานเยอะมาก ก็จะมีซีรีส์ที่เตรียมฉายนะครับผมก็ Close Friend โคตรแฟนนะครับผมก็เตรียมฉายแล้วนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผมทางวิวนะครับผมแล้วก็มี That's My Candy นะครับผมก็จะเปิดกล้องในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมทุกคนก็ได้เห็นแบบว่า teaser กันไปแล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญ Gen Y The Series Season 2 นะครับผมก็จะกลับมาปลายปีนี้แน่นอนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในผลงานของแบบว่าการเป็นศิลปินเองเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ Million Boy Concert นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่ผมต้องตื่นเต้นเหมือนกันนะผมได้เจอเพื่อนๆในวงการด้วย แล้วก็ได้ทำโชว์อีกรอบนึงก็เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆแล้วผมก็ อย่าลืมนะผมมาแบบว่ามาดูกันเยอะๆนะครับ จริงๆเราก็ยังไม่ได้มองว่า สำเร็จขนาดนั้นเรายังอยากพัฒนาตัวเองอยู่ เรายังรู้สึกว่าแบบการแสดงเรายังแบบว่า ยังเก่งกว่านี้ได้อีกอะไรเงี้ยคือเราก็ดูงานของเราทุกชิ้น แล้วก็แบบพยายามวิจารณ์ตัวเองตลอดว่าเราเล่นเป็นยังไง แล้วก็เราเล่นได้ตามที่แบบว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ไหมแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีข้อผิดพลาดมากมายที่ยังอยู่ในการแสดงของเราอยู่ แล้วก็ยังอยากจะ improve ตัวเองตรงนั้นอยู่ครับผมอยากเล่นแบบ แอคชั่นสงครามอะไรเงี้ยล่าสุดเพิ่งดูซีรีส์ Sweet Home มาอยากเล่นเป็นสัตว์ประหลาดมากเลย <laughs> อินอยู่อินอยู่ <laughs> กำลังอินอยู่ครับผม
ไม่กลัวเจ็บตัวไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยหรอ
จริงๆแบบ คือเราไม่คือจริงๆเราเป็นคนแบบว่าชอบใช้กำลังถ้าใช้ร่างกายมาก
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ